ไม่ว่าคุณอยากจะมีชีวิตที่หรูหรา อยากจะเจริญเติบโต อยากจะมั่งคั่งร่ำรวย หรือว่าคุณอยากจะใช้ชีวิตแบบพอเพียง ชีวิตแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับคุณแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะรวยหรือจน ไม่ว่าคุณจะมั่งคั่งหรือขาดแคลน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ หรือว่าเป็นคนล้มเหลวนะคะ สิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากมายนะคะ นอกเสียจากว่าคุณได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ และมีความสุขในการดำรงอยู่ของชีวิตของคุณนะคะ สิ่งที่มนุษย์ต้องการและตามหาก็คือความอิสระในการใช้ชีวิต ความสุขในการดำรงชีวิต และสามารถรับมือกับปัญหาที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณได้แค่นั้นเองนะคะ หากคุณสามารถที่จะใช้ชีวิตในแบบนี้ได้ ชีวิตหนึ่งชีวิตนี้ที่คุณเกิดมาเป็นมนุษย์ คุณก็ได้บรรลุวัตถุประสงค์สูงสุดของการเป็นมนุษย์แล้วนะคะ แต่คนส่วนใหญ่เชื่อว่ายังไม่สามารถหลุดพ้นในสามข้อนี้นะคะ ยังไม่สามารถมีอิสระในการใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่